ว่าด้วยปัญญาเรียกว่ามันตา คำว่าผู้พูดด้วยปัญญาไม่ฟุ้งซ่าน อธิบายว่าปัญญาตรัสเรียกว่ามันตา คือความรู้ทั่วกิริยาที่รู้ชัด ความไม่หลงงมงาย ความเลือกเฟ้นธรรมสัมมาทิฏฐิ มีวิเคราะห์ว่า ผู้ใดกำหนดกล่าววาจาด้วยปัญญา แม้พูดมาก แม้กล่าวมาก แม้แสดงมาก แม้ชี้แจงมาก ก็ไม่กล่าวถ้อยคำที่เป็นเรื่องพูดชั่ว กล่าวชั่ว เจรจาชั่ว ปราศัยชั่ว เล่าเรื่องชั่ว ฉะนั้นผู้นั้นจึงชื่อว่าเป็นผู้พูดด้วยปัญญา ความฟุ้งซ่านในคำว่าไม่ฟุ้งซ่านเป็นอย่างไร คือความฟุ้งซ่าน ความไม่สงบแห่งจิตใจกวัดแกว่ง ความคิดกวน นี้ตรัสเรียกว่าความฟุ้งซ่าน ความฟุ้งซ่านนี้ผู้ใดละได้แล้ว คือตัดขาดได้แล้ว ทำให้สงบได้แล้ว ระงับได้แล้ว ทำให้เกิดขึ้นไม่ได้อีก เผาด้วยไฟคือยาแล้ว ผู้นั้นตรัสเรียกว่าผู้ไม่ฟุ้งซ่าน รวมความว่าผู้พูดด้วยปัญญา ไม่ฟุ้งซ่าน